เจ้าเคยสัญญา บอกอ้ายว่าสิกลับมาเยือน กลับเปลี่ยนไปหัวใจลางเลือน มีสัญญาณเตือนให้อ้ายสงสัย จดหมายส่งข่าว มีเรื่องราวให้กังวลใจ ข่าวว่าเจ้าไปมีคนใหม่ บ่เหลือเยื่อใยหัวใจคนฮัก จันทร์หมดรัก ฮักก็เลยหมดแฮง ไม่มีแม้แสงที่ส่องประกาย กระต่ายไม้จันทร์ เจ้าลืมทุกสิ่ง ลืมแม้คำเว้าว่าเฮาฮักกัน บัดนี้คงได้แต่ฝัน สัญญาให้กันมันจางลางเลือน เจ้าบอกอ้ายว่าสิคืนกลับมาเมื่อคราหน้าฝน พอไปอยู่กรุงเทพฯ บ่ดน มีหนุ่มหน้ามน ลืมคนบ้านเฮา สัญญาเคยบอก กอดแขนเว้าหยอก บ่หลอกฮักเฮา เปลี่ยนไปหัวใจให้เขา อ้ายผู้บ่าวเก่า ฮักเฮาหมดแฮง จันทร์หมดฮัก ฮักก็เลยหมดแฮง ไม่มีแม้แสงที่ส่องประกาย กระต่ายไม้จันทร์ เจ้าลืมทุกสิ่ง ลืมแม้คำเว้าว่าเฮาฮักกัน บัดนี้คงเป็นแต่ฝัน สัญญาให้กันมันจางลางเลือน เปลี่ยนไปหัวใจให้เขา อ้ายผู้บ่าวเก่า เขาลืม เขาลืม